ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับนมัสการครับปู่
สาธุเจริญพร
งวดที่ผ่านมากะคักอยู่เนาะปู่เนาะน้อยๆแข็งๆ
โอ้ วันคักอยู่เนาะ มักศูนย์เจ็ดกับสิบเจ็ด
ครับ
สองตัวนะ
เอาเบิ่งสถิติไปนำนี่แหละครับงวดที่ผ่านมาศูนย์เจ็ดเนาะครับ เลขบ่หลายหางดอกเลขปู่ก็เลขเด่นก็เข้า ศูนย์กับเจ็ดมานำกันเนาะปู่เนาะ
มากันกอดข้อกัน
กอดข้อกันมาเลย
หนึ่งกับหนึ่งก็มา
อืม
เกือบสามตัวเนาะเกือบแต่สามตัว
เกือบเกือบสามตัวแตกคือกันนะเนาะ
อืม อืม วัดย่ามันเข่าละ
ได้เวลาแล้วบ่ปู่
<laughs> ได้เวลาแล้ว
อันนี้สถิติเด้อพี่น้องครับเบิ่งสถิติไปก่อนเดี๋ยวก็ฟังปู่เพิ่น
โอ้นิมิตดีเด้อขึ้นตองวน
ครับกราบ นิมนต์ปู่เลยเด้อครับบอกให้พี่ให้น้องบอกให้ญาติโยมฟังครับ
นิมิต ความนิมิตเนาะ อ่าความครับความนิมิตความฝันเนาะ
ครับ
ฝันวันเนี่ยไปก็หมู่สามสามคนว่ามันเป็นพระนี่สามคน
ฝันฝันนี่ฝันเป็นโยมมันบ่ในฝันมันบ่ปู่
ฝันเป็นโยมอ่าเป็นโยมเรื่องแรกหลังจากที่หวยออกวันที่ หนึ่งเนาะนี่ตกเนี่ยมันแรงมากกัน
ครับ
ฝันเราไปกับโยมสามเจ้าของเป็นโยมละ สามคน ไปมันนี่ เพิ่นขาเนื้อไว้เขาขาเนื้อไว้ เฮ็ดแบ่งมาสามโพด ขาหมูหมูนั่นล่ะแบ่งสามโพด ไปไปเอาไปสามคนนี่ไปเอา มัน บ่ได้แต่เนื้อบัดนี้ ได้แต่เนื้อหมูสองคนบัด <coughs> สองคนหนึ่ง <coughs> เขาเจ้าก็ห่อเอาเนาะห่อเอาโพดไว้ พูดพูดตรงไผของมันอันนี้เบิ่งสิของห่อได้แต่เนื้อบัดนี้เอ้า
ครับ
เลยถามหามันกับเครื่องในว่าสิมาลาบ ความ <coughs> ลาบความเป็นความฝันดอกเนี่ย
ครับ
เลยถามหาเครื่องในศูนย์หลายศูนย์ในหมู่น่ะ ว่าหมู่บ่แบ่งอะนะ
บ่ได้คือหมู่ว่าดอกไป
บ่ได้คือหมู่อะ ได้แต่เนื้อเครื่องในบ่ได้มันบ่ได้ นี่ศูนย์ไปเข้าไปถามเขา สิฆ่าเขาพุ่นละศูนย์หลาย
โอ้
สิฆ่าหมู่
ศูนย์คักติปู่
ศูนย์คักสิฆ่าหมู่ อันนี้หมู่ก็เลย แก้ แก้ห่อออกมามันก็ผ่ายางเนาะ
ครับผม
ตุ้มผ่ายางตุ้ม ใบตอง มันแก้ห้องมานี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวไปฮอดเพิ่นเดี๋ยวไปจักสิแบ่งกันไม่แบ่งกันพุ่นน่ะ ไปฮอดบ้านยังแบ่งกันพุ่นน่ะ มันนี้เอ้าเชียงในไปไสเลยถามนะถามอีกผู้หนึ่ง อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวไปแบ่งกันอยู่บ้าน มันหนักมันหนักได้ถือให้พุ่นน่ะ
อืม
พอดีนั่นแหละแล้วถามแล้วแล้วสะเดิดทุเมียขึ้นคือเราขึ้นแรกนี่นี่ ไปกันสามคน เนื้อเนื้อหมู ก็เลยมาตีดิตีมันสิหยังสามศูนย์สี่บ่ เลยคิดนะ คิด ก็เลยบ่ฟ้าดอกเพราะยังบ่นั่นยังบ่ฮู้ยังบ่แจ้ง
โอ้
มันมาเมื่อคืนนี้บัดนี้
โอ้ตอนแรกตีแล้วยังบ่แจ้งติปู่
อ่าตีอ่ายังอ่า เลยมันยังบ่ชัดนะก็เลยบ่นั่นก็เลยบ่เขียนไว้ดอก
ครับ
แต่ฮู้จักอยู่ว่าเป็นสามศูนย์สี่ เพราะว่าไปสามคน ศูนย์หัวใจของศูนย์เนาะก็ตีศูนย์เนาะ
ครับผม
หมูก็ตีเป็นสี่น้ำสี่
โอ้หมูนี่เป็นซีนบ่ปู่
อ่าน้ำสี่อ่าตีเป็นสี่ เลยนั่นคิดไว้ว่าสามศูนย์สี่บ่เนาะคิดไว้เพียงแต่คิดไว้ดอกมันนี้มาเมื่อคืนนี่ มาฝันอีกที่บัดนี้ ฝัน โศกันจนจน เถียงกันแล้วเว้ากันแล้วซุ่มพุ่มอยู่นี่ละในวัดในว่าเฮานี่ละพุ่มเพิ่น ผู้พุ่มปุญญาเฮาเนี่ย โศกันบัดนี้มาบอกใส่หัวเฮาดิบัดนี้
โอ้มาเว้าใส่หูเลยติปู่
อ่าอ่า แปดห้าแปดหก สี่ศูนย์
เว้าเป็นโตเลยตัวนี้ปู่
อ่าบ่เป็นตัวเลยนี่ขึ้นมาขึ้นนี่บ่เป็นตัวเลยแปดห้าแปดหกสี่ศูนย์มัน
โอ้บ่ได้แปลยากตัวนี้ปู่
บ่ได้แปลยากเอามันซ้ำกันตัวก็มันขึ้นแรกกันดอกก็เลยมานั่น แต่ว่าของศูนย์นี้อีกมันขึ้น ศูนย์มันขึ้นศูนย์ให้หมู่อีก ได้ปืน <coughs> เขาได้มีดไหมเขาได้มีดเขาสิมาเขาได้ปืนศูนย์ให้เขา ว่าสิฆ่าเขาคนละ
ครับ
แต่หมู่อีกเพิ่งมาหาไว้ก็เลย <laughs> ไปไปไปมัน หมู่เดียวกันละ เลยหูเมื่อขึ้นอ่าตัวเก่าตัวนี่ซั่นดอก ก็เลยขึ้นมาสี่ศูนย์ทีนี้เพราะมันฝันสองขึ้นไหม
โอ้ปู่เลขขึ้นมากนี่สี่ศูนย์ติปู่
มา สี่ศูนย์ นะขีดเส้นใต้ไว้ละ นะ
โอ้เลขฝัน
เนี่ยมีเท่านี้ล่ะก็เลยกับบันหนึ่งสองศูนย์ที่เพิ่นมาเขียนให้งวดก่อนก็ยกมานำ
ยกเลขตัวเก่ามานำคือหนึ่งสองศูนย์เพราะ
เออรถเก่ามานำเพราะมันเคยออกน้ำก้นอ่า
เพราะเลขปูหางเทียมมันออกน้ำกลนเนาะปูเนาะ
เออคันเพิ่นมาเขียนให้ออกก้นทุกงวดละทุกตัว
ครับ
ที่ออกน้ำก้น ชอบเลขฝันนี่ได้สี่ศูนย์กับแปดห้าหก
สี่ศูนย์กับแปดห้าหก
อ่าสองตัวเท่านั้นละ
สองหาง
สองหาง
เลขสามตัวหางหนึ่งเลขสองตัวหางหนึ่งเนาะปูเนาะ
แมน สำหรับหนึ่งสองศูนย์ยกมาตั้งงวดก่อน มากกันนั่น น้อยๆซะมีละน้อยๆซะมีละความฝันก็ได้
เอาดีตัวน้อยๆแข็งๆปู
พิจารณาเบิ่ง อ่าพิจารณาเบิ่ง แต่ว่า สองคืนฝันมันได้ศูนย์เนอะมาได้แท้ศูนย์คือว่าเด่นบอกศูนย์แล้วสำหรับ หลวงพ่อนี่
งวดนี้ติปู
อ่าเด่นศูนย์เด็ดให้ตัวเดียวเลยศูนย์ หาตัวมาใส่ดอกเก่งๆ พอสองคืนฝันได้ มีแต่ศูนย์ไหม งวดก่อนก็เด่นบักศูนย์กับบักเจ็ดมันก็มานำกัน งวดนี้ก็เด่นบักศูนย์กับบักสอง <laughs> เข้ากับเลขกัน งวดก่อนไหมสองศูนย์มาทั้งสองสามตัวมันด้วย ออกน้ำก้นนี่คือยังงวดต้องหันซะ
ฝันต่องวดเลยเนาะปูเนาะ
ฝันต่องวด ต่องวด คันฟ้า
แต่ว่ามาได้คักมันเมื่อคืนที่ปู
อ่าเมื่อคืนนี่มาบอกเลยเลยเมื่อคืนแรกเพิ่นไม่มาเป็นปัญหาอยู่
เลขสามตัว
เมื่อคืนเออเมื่อคืนมาบอกเลยเมื่อคืนมา ห้องใส่หูเลย บอกใส่หูมันบ่เชิงห้องดอกมันบอกใส่หูไกลๆเฮา
แปดห้าหกนี่ที่ปู
แปดห้าหก สี่ศูนย์เออห้องใส่หูเลย
เขาห้องใส่หูบ่ปู แปดห้าหกสี่ศูนย์นี่ที่
อ่าแปดห้าหกสี่ศูนย์
ครับ
สี่ศูนย์นี่เขียนเส้นใต้ให้เลย
ขีดเส้นใต้ให้เลยที่ปูสี่ศูนย์
อ่าอ่ามาร์กตัวนี้พอสองขึ้นฟันได้ตัวเดียวสี่ศูนย์
สี่ศูนย์นี่ขีดเส้นใต้เลยที่ปู
อ่าใต้เลย
ขีดเส้นใต้สีแดงเลยเห็นบ่
อ่าสีแดงเลย
เน้นเลยเนาะปูเนาะ
เน้นเลย
ส่วนเลขสามตัวนี่ให้ ญาติโยมเพิ่นไปตัดเอาเนาะปูเนาะ
อ่าตัดออกไปตัดออกพิจารณาเบิ่งออก
ให้ไปตัดเอาเด้อพี่น้อง
ก็มีแปดห้าแปดหกห้าหกเท่านั้นละสามตัวเท่านั้นละ
ครับก็บ่หลายตัวครับ
อืม
เฮ้ยบางที่ก็แอดมินสิตัดให้ดอกเว้ยหาลางเที่ยพี่น้องบ่ตัดเนาะ
อ่าเถียงเอ้ยเด็กออกแล้วขันย่ามันออกมันถือก็ยังนั่นติ
คันที่ว่าโอ้ยพศคือบ่ตัดให้เพิ่นสิว่าเนาะปูเนาะ
<laughs>
ตัดให้ตัดให้ แปดห้า แปดหก ฉันได้ตัดก็ตัดไว้หมดแล้วนะปู
เออเอาเอายี่สิบกับสิบสอง
อืม
พ่อ
หนึ่งสองเหมือนบ่ปู
เออหนึ่งสองกับยี่สิบพ่อ
หนึ่งสองกับสองศูนย์นี่
อ่า
ตัดไว้นำเนาะปูเนาะ
เออพอแล้วบัดนี้เอาสี่ตัวนั้นละห้าตัวกับนี่
หาหกบ่เอาเนาะปู
ห้าหกบ่เอา
<laughs> มันบ่ออก
อ่า <laughs> ออกยากพศ
มันออกยากที่ปู
ออกยาก
เลขเด่น โอ้งวดนี้เด่นศูนย์กับสองบ่ปู
เดือนศูนย์กับสอง
เด่นศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสอง เบิ่งวิเคราะห์เบิ่ง ท้ายก็บ่มีหยังขอมีญาติโยมมีอายุวันโนสุขังพลังสาธุเจริญพร
ครับสาธุสาธุ ท้ายคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขแนวทางของปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เลขนิมิตฝันของปู่ครับต่องวด สี่สิบนี่ปู่ฝันได้ต่องวดเลยเด้อครับสี่สิบเม็ดเดียวนี่ครับ เมื่อคืนนี้ เพิ่นมาย้ำให้ปู่อีก แปดห้าหกครับ แต่ว่าหนึ่ง สองศูนย์นี่ปูยกยอดมาจาก งวดที่ผ่านมาเพราะว่า ปูบอกว่าหาลังเทียมันออกน้ำก้นมาตลอดว่าสันปูก็เลยยกมานํครับพศก็มาตัดให้ครับมีแปดห้าแปดหก หนึ่งสองกับสองศูนย์ครับ ปูบอกว่าหกหากับ กับสิบนี่ว่าต้องเอามาดอกสันมันออกยาก หรือว่าพี่น้องสิไปตัดเอาก็ได้เด้อครับไปตัดเอาก็ได้ครับเด็กเด่นของปูก็มีเด่นศูนย์เด่นสอง รองหกกับหนึ่งครับรองหนึ่งกับหกนี่แหละครับ เอาพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็ เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ